โอ้
อ๋อ
สวัสดีครับชาวบ้านชาวบ้านครับ
อ๋อใช่ชาวบ้านพี่
ชาวบ้านครับ
บ้านครับ
ชาวบ้านครับ
จริงๆ
ชาวบ้านป่ะชาวบ้านไหมชาวบ้านเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่
ไปแล้ว
พี่น้องพี่ นี่พี่น้องของข้า
หายไปไหน
อะไรนะ
แกไปตลาดเช้าน่ะ
ฮะใครนะ เจ้าหมายถึงอะไรนะ อุ้ยโอ้มัน
ยายช้อยอะฉันเห็นอยู่หลัดๆตรง
ยายช้อยงั้นเหรอ เป็นไปได้ อยู่ทางด้านซ้ายของเมืองหรือเปล่า
บ้านเมืองดู เงียบงัน
เงียบกัน <laughs> เงียบเลยเงียบกิ๊บเลย <laughs> ยายช้อย มาแล้วว้า เบรน ซอมบี้ หายเหลือเกิน เข้ามาแล้ว อาหาร อาหารไม่ใช่อะ อาหาร
What the fuck
เออ ขอต้อนรับ
What
ขอต้อนรับ
แบบแบบว่าแบบว่าแบบแบบว่าบาเบลตายต่อหน้าเลยเมื่อกี้
ใครอ่ะ
ผมเจอพี่เบลอยู่ร้านตัดผมอยู่เลยเราจะไปหายายช้อยด้วยกัน
ผมผมว่า
เดี๋ยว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 
ดูดู
เอายายช้อย
ยายช้อย
ผมว่า
เป็นใครเป็น
ดากะแน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่
ผมว่าเอาโอริออนออกก่อน
ผมเดิน
อุ้ย
โอริออนไปเหลือคนเดียวไม่ใช่เหรอวะ
เบลพี่มาต่อหาผมพี่ไปเลยนะ ไปเลย ไปแล้วพี่มา
มันโดน
อยู่ด้วยกัน
เออส่งเขาไปอยู่ด้วยกัน
ส่งเขาไปอยู่ด้วยกัน
ตัวเหล่งกับผมแล้ว
ซอมบี้
ไปไปกันทั้งรุ่นเลย
ไปแล้ว
ซอมบี้เอเอ What's in your head
มัว มัวแต่มัวแต่จะไปหายายช้อย
ด้วย
มัวแต่ไปหายายช้อย
ตอนนี้
โอเคมัวไปหายายช้อย
ยายช้อย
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 เกมจบเร็วเกิน
ดากะเป็นไร สรุปสรุปเจอยายช้อย
อร่อยอร่อยอยู่ในใกล้ๆวะเดินไป
ยายช้อยอยู่ใต้น้ำ
ยายช้อยในนรก
ยายช้อยอยู่ใต้น้ำ
ยายช้อย
ยายช้อย อุ้ยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเหรอ ชอบ อ่าโอเคได้ละ สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดสวย นี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหาดแม่น้ำผึ้งนะใช่หาดแม่น้ำผึ้งสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาใคร
สวัสดีครับผมเองครับ เฮ้ยมีมีดอะไรด้วยเนี่ยมีดดูดู
ดากระโปเป็นดา
จริง
ดากระโปเป็น
จริงเหรอ
ไฮไฮแปลงร่างไปแล้ว
เฮ้ย
ไฮแปลงร่างไปแล้ว
แล้วเราไปมันมีมันมี
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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  คนเรามันจะเป็นทีเดียวสามตาได้เลยเหรอวะเนี่ย หยุด
ใช่
ไม่บาเบล ไม่
บาเบล
บาเบล
บาเบล บาเฮ้ย
เฮ้ยเซน เซนอยู่นี่ เฮ้ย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 แทงก่อนเออแทงก่อนนี่แทงก่อนเออ
ตาใจ
เออ
ตาใจ
ไม่ใช่พี่
จูก่อน
โอเค
จูก่อน
คุณคุณฟังผมนะ คุณฟังผมนะ
ผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้
คุณฟังผม
ผมเจอมาทั้งเกม
ผมแทงไฮกับผมแทงคุณเฮียวเพราะว่าเป็นซอมบี้ทั้งคู่
ใช่ผมผมแทงไฮเหมือนกันผมแทงไฮเหมือนกันเป็นซอมบี้
ใช่
ผมหนี
ดากระโปกเป็นเนี่ยดากระโปก
พี่โอ้ยเป็น
แล้วใครเป็นแวมไพร์
พูดเลย
ดากระโปกเป็นครับ ดากระโปกเป็นครับ
แต่ว่า
ได้ใช่
ไม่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 
เชื่อน้องไหม
คือคืองี้คืองี้ พี่เดินออกมากับพี่โอ้ยใช่ไหมแล้วแล้วนาย
ใช่
วิ่งวิ่งไปกับบาเบลแล้วบาเบลก็ตาย
เออ
ดากะ
ไม่ใช่พี่
วิ่งไล่ตายไป
อะไรอะไรแวมไพร์
คาดสายตาปุ๊บบาเบลตายเลย
น้องรัก
พี่เอาลูกหัวกันกันแกล้งผมขนาดนี้ ผมเกิดสังคมมาตลอดทำไมพี่ไม่เคยเชื่อผม
อาตชิแวมไพร์อีโอสืบจับแต่อีโน
เป็นกันสามตา
ประเด็นคือ
เป็นจริงเหรอ
เป็นสามตา
ประเด็นคือ เรื่องโหมดนี่เองแล้วแบบ
แพ้
หมด
ไง
หอกหอกพี่มันหอกพี่มันรวดเร็วน้องไฮแต่แบบไฮมากัดพี่ไม่ทันหอกพี่มันรวดเร็ว
แล้วแล้วเล่าก่อนผมเพิ่งฟื้นอ่ะผมเพิ่งฟื้นอ่ะ
Zombie Slayer พี่
ผมขอเล่าผมขอเล่าก่อนนะดากาชวนผมไปอะไรวะเย็นตาโฟบาร์เบอร์แต่ที่เดินไปเป็นร้านเหล้าผมงงเลย แล้วแบบตรงนั้นน่ะมีพี่อ้อยมีบาเบลแล้วผมก็อะไรวะไหนเย็นตาโฟบาร์เบอร์วะเราก็แบบเฮ้ยคงคงไม่เป็นอีกตาหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเลยเดินไป
อย่าไปเชื่อ
ตอนนี้ตอนนี้รู้แล้วไว้ใจไม่ได้
เชื่อใจไม่ได้แล้ว
ใช่
ตอนนี้เชื่อใจไม่ได้แล้ว
ดากาเชื่อใจไม่ได้แล้วดากาดากาไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อย่างนี้
เฮ้ยไม่จริง
อย่างนี้ดากา
เป็นสี่รอบไปเนี่ย
ไม่เชื่อใจแล้วไม่เชื่อใจแล้ว
เป็นสี่รอบไปเนี่ย
จะมีรอบที่สี่ไหม
โอเคสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งนะครับผมเป็นคาลทิส ที่ คอยสืบราชการลับอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสิงห์คุณคุณศึก สวัสดีครับ
เฮ้ย
อะไรอ๋อเนี่ย
อะไร
อ๋อใช่ครับ อาจารย์อยู่ในกล่อง
แปลง แปลงร่างไม่เอานะอยู่แปลงร่างแปลงร่างไม่เอานะ
เออแปลงร่างไม่เอานะ
เฮ้ยมายืนนิ่งอ่ะมายืนนิ่งอ่ะ
ไม่ใช่ผมผมเปิดแมปอยู่ผมไม่สันทัด
ทางตันทางตัน
อ้าวมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางตันนี่ เฮ้ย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 อะไรครับอะไรครับ
เป็นเปล่า
อะไรครับไม่ใช่ครับนี่นี่ผมผมมาแบบผมมาไล่หนูผมมาไล่หนู ไม่ไม่ไม่ใช่พวกเราดากาอีกแล้วเหรอบาเบ้
ดากาดากา
เฮ้ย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 โดนอุ้ย กะจะแทง หอกหอกไม่ไหวพอ
อุ้ย
โอ้โห
อ๋อ
โห
ใช่จริงด้วย
เสียงกรอบอีกแล้วเนี่ย
เต็มหมดเลย
อืมผมโดนไล่มาแต่ไกลแล้ว
เฮ้ยผมโดนไล่มาแต่ไกลเลยครับผม
หรือไปไล่เขาหรือเปล่า
ไม่ผมผมอยู่กับพี่อ้อยกับคุณเฮียวนะ
เออเราอยู่สามคน
เตลิดเตลิดมาเลย
ไกลไปหรือเปล่า
เออ
ไม่ไม่
ไกลหรือเปล่า
บาเบลที่ตัวเนี่ยตัว
นี่เลยไกล
ผมวุ่นกับการปั๊มแบงค์อยู่
ตัวไหลเลยบาเบล
ไกลหายไปเลยนะครับผม
เฮ้ยผมวุ่นกับการปั๊มแบงค์อยู่จริงๆแบบ
เฮ้ยปั๊มแบงค์ตรงไหน
คนที่โบยผมอ่ะไอคนที่โบยผมอ่ะ
เฮ้ยเออ
โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวผมว่าเออพี่โอ้ยไปเนี่ย
จริงๆเป็นบาเบล
ตามตามน้ำเก่งเลย
ไม่ใช่
โหวตเลยโหวตเลยผมโหวตเลย
ตามน้ำเก่งเลย
ตอนนี้กลัวแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย จบแล้ว
ถ้าถ้า
ไงซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยโดนแทง
โอ้สกาย โอ้เขียนสกาย
เรียบร้อย
บาเบลจริงด้วยผมว่าแล้ว
บาเบลแบบโคตรเนียนอะ
คน
ไหลจัดเลยอะบาเบล
ว่าแล้ว
แบบไหลไหล
บาเบล
ไหลกรึบเลยอะ เฮ้ยร้านตัดผมเย็นตาโฟบาร์เบอร์ปะ เฮ้ยอะไรอะ ผมได้ยินมันเสียงแบบเสียงเสียงกรอบอะเฮ้ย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 
เฮ้ยใครใครก๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอใช่ไหมเดี๋ยว
วิลเลเจอร์
ไม่ผมเป็นไมครับ
วิลเลเจอร์
ไม่ครับผมไม่เล่น
โอ้ โห
เฮ้ยมีมีภารกิจตรงนี้ผมแวะก่อนอยากตามพวกคุณไปแต่มันมีภารกิจอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีแบบ bloody frenzy เฮ้ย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 บาเบลโอ้ย
อะไรครับผม
โอ้ย
ช้านะครับผม
ใครเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เออ
เฮ้ยผมโดนอากาศแทง
เฮ้ย
โอ้
โอ้
พี่ก็มาเป็นหนึ่งเดียวกับผมเลยครับ
เออ
เฮ้ยใครใครอะ
เฮ้ยโอ้โหเหลือสามคน
ใครกินพี่น้องข้าข้าลงฆ่าพี่น้องด้วยมือของข้าเองรู้ไหมข้าเจ็บปวดขนาดไหน ท่านใช่ไหมท่านเหี่ยวกะเอาฝาดท่านตายซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่เคี้ยวอ่ะ น้าไก่ปะเนี่ย
ไม่รู้วิ่งเงียบ
ไอ้กะเอาฝาด
เอาเลยเอาเลยจัดการเลยพี่
เอาเอาโหวตอากาศเลยอ่ะโหวตอากาศเลย
โอ้ยมีแค่สองคนเนี่ย แต่ว่า
เฮ้ยพี่อ้อยเป็นพี่อ้อยเป็นเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจพี่อ้อยเป็น
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอ เอ้ยไม่รู้
ผมพี่ เป็นผมพี่
ผมไม่รู้
พี่ข้า
คุณเชื่อใจผมไหมคุณ
ผมไม่รู้
พี่ผม
เฮ้ย
เอา
สุดยอด
ทำไมเงี้ย
สุดยอด เก่งมากครับทุกคน
ไม่รู้ ผิดถูกไม่ผิดถูกแล้วผิด
เก่งจัด
วิ่งมากับดากานะ
เก่งมากทุกคน เก่งมากครับพี่
ใครแล้วอะ
สุดตัดสินใจได้ดีมาก
บอกแล้ว
ยอด